<coughs> ฮัลโหล ฮัลโหล test 1 2 3 4สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เอาก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Fitness นะครับ for Feel นะครับกับ caster หน้าหล่อนะครับผม <laughs> นาย Chayon นะครับผม และนี่ก็เป็นเกม Until Dawn นะครับใน EP ที่ 6 กันแล้วนะครับผม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากเลยนะครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่านะ ที่เราพลาดไปนะครับว่าคิดว่า bathroom เป็น bedroom นะ <laughs> อ๋อ
Exiled. <laughs> Works for me.
รู้สึกดีนะครับผม
Oh, brr. How far is this cabin anyway?
This cabin is the coziest, most romantic love den you will ever lay your eyes upon.
Cabin นี้มันเป็น cabin ที่
If we ever make it.
โรแมนติกมากนะครับ
I have a feeling luck's on our side.
ผม นี่ก็พูดกันเกี่ยวกับ
Play your cards right and maybe you will get lucky.
เรื่องเพศๆอย่างเดียวเลยนะครับไอ้สองคน เนี้ย
Hey, porn stars! You're gonna need these.
Porn star?
กุญแจ
I'd pay to see you.
porn star ก็คือดาราหนังโป๊
Gross.
Hey, I'm sorry to kick you out like
นั่นเองนะครับ ไม่ต้องถามนะว่าทำไมผม รู้คำ ศัพท์พวกนี้ผมก็
No worries, man. Oh, I'm sure you'll find a way to entertain yourself.
มันเป็นคำศัพท์ที่จำง่ายนะ <laughs>
You have fun with the peanut gallery.
Cabin คือกระท่อมนะครับผม
Oh, I almost forgot.
โอ้ เกือบลืมไป แน่
Gotta fire up the generator so you can see where you're going.
มีเครื่องปั่นไฟอยู่ที่นั่น ด้วยนะ
It's dark out there.
All right.
ระวังนะ แต่ว่ามันก็มืดอยู่เหมือนกันนะ
Roger that.
ข้างล่างนั้น น่ะ
I think Josh was flirting with me.
รับทราบแล้ว จอร์จว่า
Okay. You want to invite him up with us?
flirting with me flirting นี่เหมือนกับว่า
Wait, really?
จีบนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิด
What? No.
flirting ป่ะไอเจสสิก้านี่มันก็หน้าหมันไส้นะครับผม เรื่องนี้มีแต่คนหน้าหมันไส้นะคะเอาละไหนดูซิว่า มีไฟฉายมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ เพราะว่าเรามองในมุมนี้ใช่ไหมฮะ อ้าว กด X คุย
Hey, Hot Lips.
เฮ้ยสวัสดีคน
Photo booth?
ที่มีปาก
All right, read my mind.
ริมฝีปากที่ร้อนมากเลยนะครับผม ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยสิ เอาถ่ายรูปคู่เหรอ เอาละอ๋อหน้าตา เอาละต้องให้รูปสวยๆ ให้รูปสวยๆเลย รอให้เจสลืมตาก่อน โอ้โห ไอ้เจส นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
Oh my god. <laughs> This is perfect. We're like the cutest couple.
เราเป็นคู่รักที่น่ารักที่สุดเลย
You should be a model.
คุณน่าจะเป็นนาง
You keep that camera handy, and maybe I'll let you start my portfolio at the cabin.
แบบนะ เหมือนกับตอนส่งใบสมัครเขาจะให้อยู่ในให้รูปไหมนะครับ
Noted.
อยู่ใน portfolio ด้วยอะไรแบบนี้ ไม่ใช่นะครับ เมื่อกี้มันคุยกันติดเรทอีกแล้วนะครับผมมันคุยเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายรูปนะครับใน กระท่อมนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่นะครับว่าเป็นรูปอะไรนะ เจสสิก้าเนี่ยนะจะเป็นนางแบบก็ไม่แน่นะก็ ดูสวยดีนะฮะ
Brr, it is freezing out here.
จะดูผอมไป หน่อยนะในความคิดของผมเจสสิก้า
That's something I can help you with.
And how are you gonna do that?
ผอมไป
I got a few things in mind.
เอาละก็เดินไปสำรวจดูกันเรื่อยๆเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหเกือบ miss นะครับผมมีปุ่ม X ตรงนี้ด้วยนะ
Not a lot of TLC for this place anymore.
private property นะครับผม
Kind of a bummer.
property นี่คือเหมือนกับว่าสิ่งปลูกสร้างอะไรแบบนี้ private คือส่วนตัว Washington Estate private property ก็คือ พื้นที่ส่วนตัวนะครับผมของวอชิงตัน แปลกๆนะครับผมอ๋อไอ้จอชนี่มันนามสกุลวอชิงตันหรือเปล่าวะ เอาละมีทอตแทมอยู่แถวนี้ไหมขอทอตแทมสักอ้าวกด X คุยอีกแล้ว
Emily's as dumb as she looks if she thinks she can cut in on what we got going on.
เอมิ ลี่นี่มันดู โง่เหมือนกับ ท่าทีของมันเลยนะครับ
Maybe if we're lucky, she'll try and follow us out here and get eaten by a bear.
ผม โอ้ย ไอเจสสิก้าบอกว่าอยากให้เอมิลี่นะครับโดนหมีกิน ระหว่าง agree หรือ disagree ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับที่แฟนใหม่ของคุณนะครับพูดถึงแฟนเก่าของคุณนะครับแล้วทีนี้คุณก็จะต้องเลือกนะครับถ้าเกิดว่าคุณเลือก disagree ก็คือการเห็นด้วยก็อาจจะทำให้แฟนของคุณรู้สึกดีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่สมเหตุสมผลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้เหตุผลอะไรสักนิดหน่อยแล้วคุณบอกว่า disagree เมื่อกี้ agree คือเห็นด้วยถ้าบอกว่าเห็นด้วยปุ๊บก็จะดูแบบ ให้เอาใจแฟนคุณแต่ว่า มันอาจจะดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลแต่ถ้า disagree นี่ก็คือไม่เห็นด้วยถ้าเกิดว่าเราให้เหตุผลขึ้นมาเนี่ยเขาก็อาจจะ หาว่าเราเข้าข้างแฟนเก่านะครับผมเราจะทำยังไงดีจะทำยังไงดีกับสถานการณ์แบบนี้นะฮะทำไงดีวะ ช่วยผมเลือกกันดิ agree disagree <laughs> ดูตามไหมดูตามไหม disagree แล้วกัน ก็ จริงนะที่เธอดูจะเอาแต่ใจน่ะแต่ถ้าให้
Yeah, she's a handful.
ความเป็นธรรมกับเธอน่ะเธอก็
Maybe ease up on her.
ไม่ถึงกับโง่หรอกนะ
She's still kind of torn up from being dumb.
อ้าว
Hello?
เฮ้ย สวัสดีนี่มันไม่ใช่
Not my problem, Mike, and not yours either.
ปัญหาของนายนะ ไหมและก็ไม่ใช่ปัญหาของฉันด้วยโอ้โห เอาแล้วครับเจสสิก้าเริ่มขึ้นแล้วครับเอาไงดีครับ Leave Emily alone หรือว่า Screw Emily นะครับผม ทำไงดีวะซ้ายขวา ซ้ายขวาดูตาดูตา <laughs> ถ้าจะเอาใจนี่ก็ไปซ้าย ถ้าจะเอาความเป็นจริงนี่ก็ไปขวาไปขวาเอาความเป็นจริงนะครับเราต้องอยู่กับความเป็นจริงนะครับอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
No, I mean, of course not. I'm just saying it's
ฉันแค่หมายความว่า
not worth kicking her when she's down.
เราแค่อย่าไปยุ่งกับเธอเลย
I'd much rather spend my time getting down with you.
ฉันคิดว่าเราเอาเวลามา ยุ่ง
You see what I
มาคิดเกี่ยวกับ เรื่องของเรากันดีกว่านะครับผม
did there? I did that for you.
Yeah, okay.
โอเคก็ได้
But she better stay down, is all I'm saying.
แต่ว่า เธอต้องไปไกลๆจากนายนะไหม ก็ได้แถวนี้มีของให้เก็บหรือเปล่าไปได้ปะวะนี่มันมีทางให้ไปนะครับผม ทางขวามีทางให้ไป มึงจะหลุดลอดสายตาจาก Chayon ไม่ได้ไง เดินเข้าไปดูกันเลยนะฮะ อาจารย์อะไรอยู่บนโต๊ะ
All right.
อ้าวไม่ใช่อยู่บนโต๊ะนะครับผมเอาละดึงออกมาดูกันเลยอยู่ในเกะโอ้
Let's see.
เอาละกดปุ่มเลย
Boom. Nice one, Mikey.
บูม nice one Mike เฮ้ย ดึงอีกทีหนึ่ง เครื่องปั่นไฟทำงานแล้วนะครับผม
Woo! You are a wizard!
ว้าวคุณนี่มันโอ้โหพ่อมดนะครับผม เฮ้ย ไปตกใจหมดเลยใครวะ ไหนดูดิเข้าไปดูเลยไมค์ไทสันต่อยแม่ง ไหนมึงอยู่ไหนมานี่มานี่อยากมีเรื่องเต็มที่แล้วมานี่เลย โอ้นี่ มีของให้เก็บด้วย ทอตแทมนะครับผม มา ทอตแทมสีอะไรสีแดงแดง เดี๋ยวกดปุ่มเก็บมาเก็บมาสิไมค์เก็บ แดดดอท ก็อดแดมทอตแทม หมุน โอ้ แอชลีย์โดนต่อยเข้าที่หน้านะครับผม ต้องระวังนะครับถ้าเราได้เล่นเป็นแอชลีย์ต้องระวังโดนต่อยนะครับผม เอาละแล้วเราจะไปต่อหรือว่าเราจะกลับดี ไปดูอีกสักหน่อย R2 ง่าประตูเปิดแล้ว กด R2 อีกทีนึง โชว์เรียบร้อย
Gates shall open.
Gate shall open ประตูเปิดแล้วนะครับ ผม
Pretty good, right?
ดีมากเลยใช่ไหมล่ะ
Yeah,
ใช
totally.
่
That's
ดีมากๆเลย โอ้โห
awesome.
โอ้โห that angle มุมนั้นนะครับผม
Oh, yeah. I bring the heat.
มุมนั้น มุมกล้องนั้นนะครับ เอาละโอ้โห สายน้ำนะครับที่วิ่งผ่าน ไม่ใช่ประตูสะพานนะครับ สะพาน
You psyched yet? You don't look psyched yet.
I am so psyched right now.
พี่ไซแปลว่าอะไรวะ
It's like a little adventure.
ก็ขออธิบายนิดนึงนะครับผมพี่ไซนี่ก็คือตื่นเต้นนะ เจสเขาถามไมค์ว่าตื่นเต้นหรือยัง ดูไม่ค่อยตื่นเต้นเลย ไมค์ก็เลยตอบว่าอ๋อตื่นเต้นแล้วอะไรแบบนี้นะครับผม
Sexcapade.
Sex gap อะไรนะครับผม พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับผม มันน่าจะถามไมค์ว่ารู้สึกหรือยังนะครับ รู้สึกที่ว่านี่ขอ leave ไว้นะครับ หรือว่าเหลือไว้นะครับนะที่เราเข้าใจกันนะครับ ไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับ ไม่ต้องพูดกันเยอะ
Police tape.
ขออธิบายนิดนึงนะครับผมมันไม่ใช่ police นะครับ มันคือ police tape นะครับผมก็คือเทปตำรวจนั่นเอง ขออภัยด้วยนะครับที่แปลติดๆขัดๆเล่นๆไปแล้วแปลไปมันก็ลำบากนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาตามแก้ให้เรื่อยๆนะครับผมขออภัยมันณที่นี้ด้วยนะ police tape นะครับ ผม
Hannah and Beth.
อ๋อ นี่
Think they'd clean it up.
ป้ายไอเทป ห้ามเข้าอะไรอย่าง
Well, they never closed the investigation.
เงี้ย
Okay, I'm getting the creeps now.
เริ่มรู้สึกกลัวแล้วนะครับผม respectful ระหว่างให้ความเคารพนะครับกับถามนะครับผม I hope they are at peace บอกระหว่างบอกว่าพวกเขานะครับพักอยู่ในที่ที่สงบแล้ว หรือว่าถามว่าคุณจำอะไรได้บ้าง เราก็อย่าไปพูดถึงเรื่องเก่ากันเลยนะครับผม
Well, wherever they are, I'm
ไม่เป็นไรหรอก
sure they're
ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหน
happy. We're all
เขาก็อยู่ในที่ที่ดีแล้วล่ะ แล้วก็มีความสุขด้วย
That's a nice way of thinking about it.
ขอบใจ นะพูดได้ดีมากเลยล่ะ แต่ว่าพูดถึงนะ ไอ้นี่มันคือตัวต้นเรื่องเลยเนี่ย ไอ้เจสสิก้าเนี่ยนะครับผม เจสสิก้าเนี่ยมันคือตัวต้นเรื่องเลย ถ้าใครได้ดู EP 1นะครับ ถ้ายังไม่ได้ดูก็กดกลับไปดูได้นะฮะ กดกลับไปดูได้เลยนะครับ ไม่เคยงก ไม่เคยห่วงนะครับ วิดีโอไม่เคยคิดจะลบ ไปเสียงอะไร โอ้โห มุมกล้องมันทำให้
Did
เหมือนกับว่าเรา
you hear that?
มีอะไรกำลังมองเราอยู่นะครับผม
I heard something. Yeah.
เอาละไปกันต่อเลย อึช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 
Damn.
อึช
I don't think we can get up to the cabin with the path blocked like this.
Oh, no way am I going back to the lodge, aka Wax Museum, to drink hot.
ไม่คิด ว่าจะมีนะครับแพดบล็อกนะครับ อยู่ใน cabin แบบนี้เอ้ยไอ้เจสสิก้าเอ้ย ไม่ระวังเลย
Hey, Jessica!
เฮ้ยเจสสิก้าโอเคโอเคโอ้โห
Okay.
โอเคโอเค
Holy crap, you scared the heck out of me.
อือหื อ
How do you think I felt? <laughs>
You didn't hit your head or anything.
As far as I can tell, I still have all 7 of my limbs.
เขาบอกว่าเขามีแขนขานะครับ
Yeah.
7 อันนะครับผม
Did you get out?
limb นี่ก็คือ
I don't know.
ส่วนที่ยืดออกมาจากร่างกายนะครับ
I can hardly see anything down here.
เหมือนพวกแขนกับ ขาอะไรแบบนี้ Caution ระหว่างเตือนนะครับผม กับ heroic นะครับจ้ำลงไป อ๋อ รู้แล้วไปอย่างไปแบบ heroic เลยครับ ไปแบบกล้าหาญนะครับ ถ้าเจสสิก้ามันตกลงไปไม่เป็นอะไรเราก็ต้องไม่เป็นอะไรนะครับผม เฮ้ยไอตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ยืนอยู่ข้างหลังนะครับผม แล้วเจสสิก้ามึงไม่เห็นเหรอ
Hey, handsome. Want to help me move
เอ้ ยสุดหล่อมาช่วยฉันผลักหน่อยซิ
them?
เอาละผลักกันเลยเออ เออ เอาละผลัก โอ้ย เออ ไม่ยากอย่าง ที่คิดนะครับผม
Imagine us grunting together. This is not what I pictured.
grunting together นะครับผม grunt ก็แบบ grunt กันคือเออเอออะไรเงี้ย คือการ grunt นะครับผม ไม่คิดว่าจะได้ grunting together ก็คือการทำเสียงแบบเมื่อกี้นะครับ ด้วยกันนะครับผม ไอ้สองคนนี้นี่มันเป็นโรคอะไร มันชอบพูดติดเลทอยู่เรื่อยเลยนะ แถวนี้มีท็อตแทมให้เก็บไหมขอท็อตแทมหน่อยท็อตแทมสักอันหนึ่งได้ไหมอยากได้ท็อตแทมอ่ะ เฮ้ย อะไร อ่ะเอ้ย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 สามเหลี่ยมโอ้โหโอ้โหนี่
Crap!
<sighs>
นี่ไม้มึงหลบก็จบแล้ว
Oh my gosh, are you okay?
เป็นไงล่ะ หลังเสีย เยียบ ไม่เป็นอะไร ฉัน โอเค ฉันดี <laughs> แต่ทำมาเป็นเท่โอ้ยกด แต่ว่าเกือบกดปุ่มสามเหลี่ยมไม่ทันแล้วนะครับ
Oh, Nelly.
ว้าว เน รี่
This place is giving me the willies. And not the good kind of willies.
วิลรีส
Can I offer you a little bit of comfort and reassurance?
วิลรีสแปลว่าอะไรครับ ผม อ้าว โอเค เมื่อกี้ผมไปสืบมาแล้วนะครับผม เนลลี่นี่ก็คือเป็นคำที่คนอเมริกันนะครับเขาใช้เรียกชื่อม้าตัวเมียนั่นเองนะครับผม แล้วก็ willy เนี่ยแปลว่าความรู้สึกนะครับ กลัวแบบเสียวๆอะไรเงี้ย แล้วที่เจสเขาพูดเมื่อกี้คือโอ้เนลลี่โอม้าตัวเมียอะไรเงี้ย This place giving me the willies and not good kind of willy ก็คือไม่ใช่ความรู้สึกเสียวๆที่ดีอะไรเงี้ยครับผม
We'll save it for the cabin, Buster.
เอาท็อตแทมสีขาว เปิดออกมาดูซิโอ้พระเจ้า Fortune Totem นะครับผม โอ้ยนี่ต้องทำตัวดีๆเลยนะฮะ ถ้ามีท็อตแทมมาแบบนี้ถ้าเล่นเป็นไม้นี่ต้องทำตัวดีๆเลยนะครับผม มีสิทธิ์ที่จะได้ เอาก็ดูแล้วไง ดูแล้ว ไม่ดูแล้ว เห็นแล้ว เห็นหมดแล้ว ดูรอบเดียวพอนะครับผม เอาเราก็เดินกลับมากันนะครับ แล้วเราก็ไปทางซ้าย ไปทางซ้าย ขึ้นไปเรื่อยๆ เอาละเอาละเอาละเฮ้ย ตรงนั้นมีอะไร ตรงนั้นมีอะไร มีอะไรให้กดปุ่ม X นะครับผม ซ้ายหรือขวา เอ้ย โอ้โห ถ้าเกิดว่าเราเดินเร็วกว่านี้อีกสักนิดเดียวนะครับผม
Close one.
I don't think this place is up.
close one นี่คือ อันที่ใกล้มากเลยนะครับผม เกือบไปแล้วอะไรแบบนี้
Yeah, I'm thinking it's
close one
time to go.
ฉันคิดว่าฉันอยากจะไปแล้วอะไรแบบนี้ ถึงเวลาที่เราจะต้องออกไปจากที่นี่กันแล้วนะฮะ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มีให้กดอะไรด้วย โอ้ มี2อันเลย ขอดูตรงนี้ก่อนนะฮะ
Huh.
โอ้ มีเทียน
Stogie.
Weird place to hang out and smoke cigars.
It's recent.
มันบอกว่าเป็นที่แปลกนะครับ ที่จะมาสูบบุหรี่
Wonder who's up here.
หรือว่าอะไรแถวนี้นะครับผม cigar stub อ๋อ แท่งซิก้า แท่งที่เหลือแล้วของซิก้า สัญลักษณ์นะครับผม
This place is like
สถานที่นี้มันเหมือนกับสถานที่ที่เต็มเปี่ยมไป
historical.
Holy bat cave.
ด้วยกับประวัติศาสตร์เลยนะครับ ผม
It's gotta be Native American, right?
เกี่ยวกับพวก Native American นะ ครับผมก็คือชนพื้นเมือง
I don't think miners were getting their arts and crafts on, no.
ของประเทศอเมริกาว้าย ลิ้นพันกันนะฮะ
No, it's like a shrine or something.
A Trying to what?
ไหนแถวนี้มีอะไร แถวนี้มีอะไรให้เราดูบ้าง ไปกันเรื่อยๆเลยไปกันเรื่อยๆเลยนะฮะผม มืดเริ่มเห็นประโยชน์ของไฟฉายแล้วตอนแรกก็บ่นนะฮะตอนแรกก็บ่นวิจารณ์มากนะครับตอนนี้เริ่มเห็นประโยชน์แล้วนะครับ เริ่มจะมองไม่เห็นอะไร
Finally,
ใน ที่สุด
a little ray of hope.
เราก็ได้ออกมาแล้ว เอาละ ไปกันต่อเลยแถวนี้เราจะได้เห็นท็อตแทมหรือเปล่าท็อตแทมจะขอท็อตแทมสักอันหนึ่งได้ไหมท็อตแทมท็อตแทม ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า มีทางแยกให้เดินมา ไม่มีอะไรนะครับผม cabin cabin คือกระท่อมไปกันเลยนะครับผม เราก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยกัน ผมก็ไม่ค่อยจะ เก่งเท่าไหร่แต่ก็พอที่จะรู้เรื่องบ้างนะครับนิดนึงพวกคำศัพท์พื้นๆอะไรอย่างงี้แต่ถ้า ยากๆนี่ก็ไม่ไหว
Well, well. When Josh said cabin, I felt like
จอร์จ said cabin ก็คือจอร์จพูดว่าตอนที่จอร์จพูดว่า
Abe Lincoln.
cabin เนี่ยฉันคิดเหมือนกับว่า
Where do you see the Lincoln bit?
No, are you planning on getting presidential on me?
ไอกระท่อม เนี่ย อ๋อไอพวกนี้มัน พูดติดเหล็กกันอีกแล้วนะครับผมพูดเกี่ยวกับ
Right on Air Force One?
All right, right.
กระท่อมนะครับกับเรื่องเรท18อีกแล้วนะครับผม
Buddy. Oh, a telescope.
ยังไง telescope นะครับผม
Gonna look at the trees, gonna look at the clouds, gonna look at the cabin.
เห็น ต้นไม้เห็นก้อนเมฆ แล้วมันเห็นอะไร
Whoa.
You all right?
อะไร
I just saw someone at the cabin.
ฉันเห็นบางคนอยู่ที่กระท่อม
Okay.
โอเคลองดูกันเลยเฮ้ย ระทึกระทึกซ้ายค่อยๆไป โอ้ อะไรวะขอดูอีกทีหนึ่งไม่ชัดเอาไว้อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง เมื่อกี้มัน ไม่มี ตาฝาดไปเองไม่มี
Sampling the old eggnog again, babe?
อะไรไม่มีอะไรไม่มี
It's just us up here.
โอ้โหเมื่อกี้กรี๊ดลั่นเลยกรี๊ดลั่นห้องเลยนะครับผม
Maybe.
เอาล่ะผมก็คิดว่าผมควรจะจบ EP 5 นะครับว่าจะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมทุกคนเนี่ยมี เขาเรียกอะไรอ่ะมีบุญคุณกับผมมากเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ Subscribe หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะทำได้นะครับยกเว้น dislike นะครับผมหรือว่ากด report อะไรแบบนี้ไม่ต้องทำนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ